วันหยุดยาวที่ฐานทัพอากาศอาจจะใหญ่เกินไป มาปรับกันที่บาร์เคชกัน วันนี้จะลองโชคดีที่รันเวย์มายา ครั้งแรกที่เสื้อผ้าให้สิ่งของอย่างนาฬิกาพก เพิ่งจัดกระเป๋าเป้เสร็จ จู่ๆก็มีคนแก่มา เกมนี้ผ่านมา 10 นาที แล้วคนที่มาตอนนี้คงมาทิ้งกระเป๋าแล้วสิ วิ่งไปก่อน ยังไม่ได้พักขาเลยก็โดนยิงแล้ว แต่ครั้งนี้ฉันจะยิงพวกตรงข้ามก่อน ไมเสี่ยวหมาของฝ่ายตรงข้ามก็ส่งสัญญาณตอบกลับมาแล้ว ประสบความสำเร็จในการจับตาดูเป้าหมายได้ ถึงแม้ว่าบาร์คเคชจะเคยถูกไมเสี่ยวหม่าหลอกฆ่าครั้งล่าสุด แต่ก็ยังเต็มใจจะลองอีกครั้ง แบ่งทองก้อนเล็กให้ไมเสี่ยวหม่าก่อน แล้วก็อวยพรปีใหม่ให้ไมเสี่ยวหม่าด้วย 5 ความสุข 5 ความมั่งคั่งไข่ไก่นกกระทา น่าอายจังเลย ฉันจะมอบนาฬิกาพกให้เธอ นานแล้วที่ไม่ได้รู้สึกถึงความหวังดีแบบนี้ พยายามจะสำรวจรอบนอกเพิ่มเติม ใหม่ๆ ชี้ไปข้างหน้าเมื่อมาหาฉัน แต่ฉันไม่เข้าใจว่าเขาชี้ไปข้างหน้าหมายถึงอะไร หวังว่าการบริจาคจะยังปลอดภัย มีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เมื่อกี้มีคนแก่บินไปมาแถวนี้ ฉันตกใจเขาเลยมาเจอเธอที่เซาซิตี้ ไม่รู้ว่าใหม่ๆคิดอะไรอยู่ แต่ก็จะตามใหม่ๆไปก่อน ใช้ปืนกล2กระบอกหมุนเวียนกันโจมตี ก็ไม่ต้องกลัวถูกซุ่มโจมตี ที่แท้ก็มีผึ้งของฮาฟอยู่ที่นี่ ส่งสัญญาณให้ผึ้งฮาฟ ทำไมส่งสัญญาณแล้วคนแก่ถึงออกมา เมื่อกี้คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อทิ้งกระเป๋าเหรอ ยังไม่แน่ใจ ทำไมถึงยังตามรบกวนอยู่ เห็นผึ้งฮาฟริมหน้าต่างก็กระโดดนิดหน่อย อวยพรปีใหม่ให้ผึ้งฮาฟด้วย สวัสดีปีใหม่ อวยพรปีใหม่ให้ผึ้งฮาฟด้วย สวัสดีปีใหม่ ใหม่โยนทองให้ผึ้งฮาฟแล้ว สองคนนี้ไม่ได้เล่นด้วยกันเหรอ โยนทองก้อนเล็กให้ผึ้งฮาฟด้วย สวัสดีปีใหม่ ใหม่มือไวมาก แย่งทองของผึ้งฮาฟไปแล้ว แย่แล้วเหยียบกางเกงฉัน งั้นฉันจะโยนทองก้อนเล็กให้เธออีกที ในกระเป๋าของผึ้งฮาฟมีอะไรอยู่บ้าง ทำไมถึงมีแต่ของเด็กออกมา คนที่แก่ตามฉันอยู่ก็ทิ้งกระเป๋าไปแล้ว พวกเราสามพี่น้องต้องหาทางถอนตัวด้วยกันแล้ว ไม่รับภารกิจด็อกเตอร์และถ้าฉันเข้าใกล้จะโดนโจมตี ไปที่อื่นก่อน ดึงดูดความสนใจของผึ้งฮาฟด้วยเสียง ทำไมผึ้งฮาฟถึงกลับมาหาฉันอีกครั้ง งั้นฉันจะพาเธอไปเปิดกาดเพชรที่พิพิธภัณฑ์ ไม่ไป หมีน่ารักจังให้ของฉันด้วย ให้ทองก้อนเล็กอีกอันนะ ในกระเป๋าไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อันนี้ฉันเจอในกล่องยาข้างหน้ากินไข่ไก่นกกระทาไหม หมี8ดาวสุภาพมาก แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้พกตัวควบคุมไฟมา เลยดูไอดีหมีไม่ได้ ผึ้งฮาฟโง่ผึ้งฮาฟโง่ ช่วยชีวิตด้วยยืมปืนมา ก็ไม่เอาอะไรติดมาด้วย ใช้เสร็จก็คืนฉัน แล้วผึ้งฮาฟเก็บไว้ใช้ทีหลังนะ ผึ้งฮาฟดูงุ่มง่าม แต่จากมุมมองด้านข้าง ผึ้งฮาฟดูตลก อย่างอธิบายไม่ได้ ไม่มาทางเราอีกแล้ว ตอนนี้พวกเรา3คนก็รวมทีมกันแล้ว หนึ่งในนั้นเป็นตำแหน่งข้อมูลที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ และอีกคนเป็นตำแหน่งพลังที่เพิ่มเลือดไม่ได้ ถ้าผึ้งฮาฟไม่ช่วยไม่พวกเขาไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันเหรอ มีคนมาทำภารกิจด็อกเตอร์แล้ว ฉันยิงปืนกลไม่ได้เลย ยิง2นัดเพื่อขู่ฝ่ายตรงข้าม skill ใหม่คือหมาแดงกับลูน่าที่เจอในพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ พวกคุณ2คนทำภารกิจด็อกเตอร์ไปเถอะ ฉันกับผึ้งฮาฟจะไปก่อน ผึ้งฮาฟเข้าใจความหมายของฉันแล้ว ลากควันยาวเลย มีคนหาฉันที่พิพิธภัณฑ์ดูเหมือนไม่จะถูกไล่มาด้วย ทั้ง3คนเริ่มการเดินทางหลบหนี ไม่ใช่เราที่ทำให้เกิดปัญหาในการเชื่อมต่อ และภารกิจด็อกเตอร์ก็ไม่มีความคืบหน้า ค่อยๆคืบคลานไปข้างหน้า เปลี่ยนไปใช้กระสุนที่ดีที่สุดที่เก็บไว้ เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ได้ทุกเมื่อ ทีมลูน่าดูเหมือนจะไม่ได้ทำภารกิจด็อกเตอร์แล้ว งั้นฉันจะลองเข้าไปหาที่ว่างสุดขีด แย่แล้วยังหนีไม่พ้นมีอีกทีม โชคดีที่ภารกิจด็อกเตอร์ยังอยู่ ฉันจะไปหาไมเสี่ยวหมีเพื่อถอนตัวด้วยกัน พอมาถึงก็พบว่าไมเสี่ยวหมีรอ ฉันอยู่ที่หน้าประตูใหม่ๆ เป็นห่วงมาก แต่ไม่รู้ว่าผึ้งฮาฟไปไหนแล้ว คงไม่ได้เข้าไปแอบทำประกันชีวิตหรอกนะ ก็ไม่เห็นผึ้งฮาฟที่กินข้าว ที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ คนแก่ยิงแรงมาก ตอนนี้ฉันจะรอสักครู่ ไม่โยนทองให้ฉันอีกก้อน เอาเลนส์มุมกว้างของผึ้งฮาฟให้เธอ ผึ้งฮาฟไปไหนแล้ว ฉันเป็นคนดึงคนไปที่จุดถอนตัวเมื่อกี้ เขาคงไม่ไปจุดถอนตัวแล้วนะ เวลาถอนตัวใกล้เข้ามา แล้วไม่โบกมือให้ฉันไป แต่หน่วยรักษาความปลอดภัยตอนนี้มันน่ากลัวนิดหน่อย หน่วยรักษาความปลอดภัยบนถนนยังกล้าที่จะปะทะ พอถึงจุดถอนตัวหน่วยรักษาความปลอดภัยจะกลายเป็นไซอิด โชคดีที่หน่วยรักษาความปลอดภัยไม่ได้อยู่ในสถานะเฝ้าระวัง ไม่งั้นคงถูกส่งกลับหน่วยพิเศษ ที่แท้ผึ้งฮาฟก็ยังอยู่ที่นี่ ฉันคิดว่าเขาคงโง่ๆไปที่จุดถอนตัวหน้าหอคอย ทำไมพอผึ้งฮาฟมาถึงหน่วยรักษาความปลอดภัยถึงได้เฝ้าระวังทันที และผึ้งฮาฟไม่มีหมวกกันน็อกทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นมือโครงกระดูกห้าหัว ผึ้งฮาฟหายไปไหนอีกแล้ว คงไม่ได้เข้าไปแอบทำประกันชีวิตหรอกนะ ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นมือโครงกระดูกห้าหัว ผึ้งฮาฟใส่ระเบิดควันสองลูกอยากให้ฉันขึ้นไป ฉันใส่แฟลชอีก2อันถูกคนแก่บินชนด้วยแฟลชทำให้เกิดเหตุการณ์ 3.3 ล้าน นี่เป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน ฉันมีความสุขมากที่ได้เจอพี่น้องหนูสองคนในเกมนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กินเยอะ แต่เราก็โยนของให้กันและกัน และคอยคุ้มกัน การถอนตัวทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ ฉันคือไวเลมอน ขอให้มีความสุขปีใหม่ติดตามตอนต่อไปแล้วเจอกัน